สวัสดีค่ะ พูนเฮาเผาถ่านเฮาไปเบิ่งก่อน ว่ามันถึงขั้นไหนแล้วใช่ไหมป๊าป๊า มันพอจะเอาออกได้ยัง พุ่น
อ่านลูกเที่ยงเรา ไปไถหน้าไม่เหรอ
เตะ
อืมกำลังขี่รถไปเอารถไป
พุ่นเด้อหม่องเผาถ่านเฮาเฮาไปเบิ่งก่อน ว่ามันใกล้พอที่สิได้ ใช้การไป จ้างเพิ่นเด้อพี่น้องเฝ้าให้พันหนึ่ง
อันหนึ่งแค่ที่
ตอนนี้เรา
เบิดไปพัน
เผาถ่านหมดไปพันกว่าบาทแล้วนะคะ <laughs> ไม้เราแต่ให้เขาดูแลให้
สี่พัน สี่พันใส่ อันนี้ยังเพิ่งเห็นทาน
ซื้อถ่านใส่ ซื้อถ่านใส่สีนี่ก็แม่นบ่
นี่ก็เนาะ นี่ถ้าได้เห็นว่าทานต้อง เบิดไปละพันหา
หน้ากาเราเราดูดบ่หรือของผู้ใดหน้าไผ อืม ของก็รู้ แล้วโจ้ เผาถ่านหมดพันหาแล้ว
ยังถ้าได้เห็นทานพ่อกว่า
ยังท่านเห็นถ่านพอก่อนอยู่
ลงทุนไปพันหาแล้วที่จะซื้อเครื่อง ซื้อเครื่องกับสองพันสามแล้ว
ประมาณห้าพันแล้ว
โอ้
ไปเราไปดูซิ งบประมาณเผาถ่านห้าพันของเรา
เออว่า เป็นการลงทุนที่ต่างคนเลยเนี่ย
บ่เป็นหยังประสบการณ์ชีวิต ปีหน้าเอาไหม ประสบการณ์ชีวิต
วันละแปดร้อย
ก็ปีหน้าเราก็เผาไว้เผื่อปีหน้าไง เราไปดูกันจ้าทุกคน มันได้ไหม ปื้อก็ควันฟูๆแต่วิธีการเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ติ อ๋อกาแฟเธอมาด้วยเหรอ
ต้องใช้ มันโน่นเห็นบ่ ปรับให้มัน
จากงาน
สาม ถามมันก็
เมื่อลาปนาจะเดิน ไปดูเลยค่ะพูนควนหุ่นหุ่นอยู่พุ่นพี่น้อง จ้างเพิ่นเบิ่งดูแลให้เด้ แต่ไม้เจ้าของตัดออกจากนาจ้ะ ตัดไม้ออก คือควรแท้ล่ะ ไปดูกันเลย อยู่ไกลที่บ้านอยู่นะคะทุกคนมันไม่ควันเข้าบ้านนะ อ๋อคุณถ้าสมมุติว่ามันไหม้แล้วมันก็จะไม่เป็นอะไรใช่ไหมฝั่งนี้ใช่ไหม
ไม่เป็นอะไรที่
เขาเรียกอะไรวะ ควันมันจะไม่ไปใช่ไหม
ไม่ไป
อ๋อคือทางนี้แล้วเหรอตีอ๋อมันมันคือเป็นจังซี่ได้วะเนาะ มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเผาถ่าน
เดี๋ยวให้พี่ขึ้นมาขอครับ
เออเราไม่เคยดูไม่เคยเห็นเลย อากาศหนาวด้วยจ้ะร้อยเอ็ดเฮาลมมาก อืม ไหนดูสิอธิบายว่ามันเป็นยังไง ตรงไหนที่มันใช้ได้แล้ว โอ้เฮ็ดจั่งซี้มันก็สิบ่ได้หลายเป็นหยังติ
ครับแต่มันมันจะได้รูปแล้วแต่ความหมายมันก็
ฮะคุณตรงไหนที่มันมันพอได้แล้ว
ฝั่งนี้ไง
อ๋ออธิบายมันเป็นยังไง
แต่ก่อนมันจะสูงอย่างนั้นใช่ไหม
เราเอาไม้เรียงเรียงกันใช่ไหม
ไม่ไม่แต่ก่อนมันจะสูงอย่างนั้นใช่ไหม
อืม
คราวนี้เวลาเวลามันไหม้เสร็จแล้ว ดินก็จะยุบลงก็จะประมาณนี้
อันนี้เป็นขั้นตอนเผาถ่านนะจ๊ะเฮาเฮาเอาฟืนเรียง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 ไว้เรียงเสร็จแล้วเราต้องอ้าวเฮามาเบิ่งเด้อบัดนี้
เออ
เผาถ่านเฮ็ดจั่งใดพ่อใหญ่ดอน เบิ่งเพิ่นใส่เสื้อผ้าเนี่ยโอ้ยมาเบิ่งเผาถ่าน อันนี้เตาถ่านธรรมชาตินะคะ
บ้าน เดียวเลย
จ้างจ้างเพิ่นดูแลด้วยค่ะทุกคน
จ้างคอยนี่ละจ้างผู้ใด
จ้างคุณตาดูแลให้ห้าพันเฮ้ยไม่ใช่สิพันหนึ่งไม้ตัวเองหมดไปพันเท่าไหร่แล้วพันห้าแล้ว
แต่สื่อเรีย
ซื้อเลย
สื่อเรียสองพันกว่าบาทน้ำมันตีไปจะ
เออ
สองพันห้า
นี่ด้วยจ้ะขั้นตอนเผาถ่าน
สองพันห้า
อันดับแรกก็คือที่เราตัดไม้ตรงนั้นนะคะทุกคนแล้วเราก็ตัดเป็นท่อนท่อนท่อนเอามาวาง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 เรียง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 กันเหรอเฮ็ดจังได
โอ้กับดินถมตัวเนาะ
เลี้ยงกันให้มันยาวนี่ก็เราก็ดินถมกลบไว้
ดินกบดินกบนี่แหละดินกบ
ดินกลบไม้ไว้นะคะทุกคนพร้อมกับฟาง
เผาไปเรื่อยนะครับมันก็สิยุบลงเฮ้
แล้วก็เผา ถ้าสมมุติว่าอันไหนที่มันเป็นถ่านแล้วมันจะยุบลงแบบนี้นะคะทุกคน
เว้าลาวเพิ่นบ่เข้าใจเว้าลาวเอาเว้าลาว
มีคนไทยดูอยู่ มันก็จะยุบลงอันนั้น อันนั้นก็คือมันก็ไหม้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าสมมุติว่ามันเป็นถ่านแล้ว
เว้าลาวก็ได้ครับ
มันก็สิยุบลงแบบนี้เลยจ้ะ
หมดน้ำเลยนะ
ก็ต้องคอยมาส่องน้ำ รดน้ำ คุณรู้อันนี้ก็มันมันเอาไว้ทำอะไร
ระบายควันไง
หรอแล้วเราก็ต้องทำเองเหรอ
เออ
รดน้ำไว้เพื่ออะไร
ไม่ให้มันร้อนไง ไม่ให้มันแตกไง
อ๋อ เออนี่เด้อค่ะขั้นตอนการเผาแบบโบราณของเราว่าต้องใส่เตาเผายากเด้อจ้ะ
มีเตาเผาอะดีเตานี่มัน
อันนี้จะเป็นเตาโบราณหน่อยเนาะแต่เราไม่มีเตาเผาไงเราต้องจ้างเขาดูทำให้ไง
เอาบ่มีเตาเผาเขาก็ต้อง
โอ้ย เกือบขีบไปใส่วันทอ ฮะ เราต้องคอยมารดน้ำ ถ้ามันเป็นถ่านแล้วมันก็จะยุบลงนะคะสังเกตดู อันนี้คืออหย่างคะนี่ นี่
ห้าม
อ๋อแล้วตักน้ำไว้
อืม
มันเป็นถ่านแล้วมันสิยุบลงเด้อค่ะ ปกติ ถ้าเพิ่นเฮ็ดใหม่ๆมันก็สิเป็นพูนๆแบบนี้เนาะ พอมันเป็นถ่านมันไหม้หมดมันก็จะยุบลงเรื่อยๆ มันก็จะยุบตั้งแต่ตรงโน้นนะคะทุกคน จนถึงตรงนี้
ล้างน้ำมันขึ้น
เออ
ล้างน้ำด้วยตา
แล้วเขาก็ ยุบแล้วเขาก็จะมาขุดเอาเป็นถ่านเดี๋ยวเขาสิพามาเบิ่งว่าขุดจังใดเนาะ
มาดูสระอนุดาต
แล้วเราก็มาทำตรงใกล้ๆกับสระน้ำนะคะ เพื่อความสะดวกสบายในการหดด้วยจ้ะนี่เด้อแล้วก็เอาตักน้ำอยู่สระอนุดาตเฮามาหด เผาถ่านเผาถ่านจ้า นี่นะคะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะคุณอย่าไปเหยียบตรงนั้นเผื่อมันหลุบลงไหม โอเคค่ะ